เดี๋ยวดิฉันขอไฟที่โพเดียมนิดนึงนะคะ เป็นช่วงมอบของที่ระลึกค่ะ เช่นเคยนะคะ โรงเรียนอนุบาลชนานันท์ซึ่งอยู่มายาวนานเนี่ยก็ได้มีการมอบของที่ระลึกให้แก่คุณครูผู้ปฏิบัติงานกันมายาวนานนะคะ ก็มีตั้งแต่ 10 ปี 15 ปี 20 ปี 25 ปีนะคะ
ว้าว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 
สำหรับปีนี้เนี่ยก็มีคุณครูที่ปฏิบัติงานครบ 35 ปีด้วยนะคะ อยู่กันมายาวนานจริงๆ ก็อย่างที่ทั้งสองบอกว่าลูกสองคนโตก็ 25 ย่าง 26 แล้วนะคะ ก็เป็นรุ่นหลังๆแล้ว โอ้โห โรงเรียนนี้เปิดมายาวนาน ได้รับความเชื่อถือจากผู้ปกครองมากมายนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีประธานที่จะมา กล่าวถึงความประทับใจต่อโรงเรียนชนานันท์และท่านก็จะมอบของที่ระลึกให้กับคุณครูผู้ปฏิบัติงานครบ 35 ปีด้วยนะคะ
จริงด้วย
ขอกราบเรียนเชิญ
จริงด้วย
คุณยายพิกุลสัทธาสาธุชนะค่ะ ท่านเป็นภริยา อดีตรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ กราบเรียนเชิญค่ะ คุณจิ๋มนำท่านขึ้นมาเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ค่ะ ขอเชิญคุณยายตรงกลางขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ค่ะสำหรับคุณครูท่านแรกนะคะที่จะได้รับของที่ระลึกนะคะ นางสุรางค์คำนึงมิตรหรือคุณครูจิ๋ม